สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับ โน้ตเพลงไทย โน้ตเพลงสากลไปกันเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาขึ้นเป็นเพลงไทย ก็คือเพลงแขกบรเทศสองชั้น เอาง่ายๆก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอให้นักเรียนนะคะ บันทึกโน้ตเพลงอันเนี้ย โน้ตเพลงอันเนี้ย ใส่ลงไปในสมุดทำยังไงก็ได้ สมุดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะนักเรียน สมุดของเรา อันนี้สมมุติอ่ะเป็นสมุดของเราใช่ไหมคะ มันก็จะมีเส้นสีแดงอยู่ตรงนี้เนาะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ เสร็จแล้วตีเส้นให้คุณครู จากนั้นนะคะ เขียนชื่อเพลงไป จากนั้นนะคะ ให้ตีกรอบด้วยดินสอ ตีกรอบด้วยดินสอทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้กรอบเนี้ยได้แปดห้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาให้ได้แปดห้องค่ะนักเรียน จากนั้นบันทึกโน้ตเพลงอันนี้ลงไป บันทึกลงไปเลย บันทึกลงไปเลยนะคะ เว้นสักหนึ่งบรรทัดค่ะ แล้วก็บันทึกโน้ตเพลงไปเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ บันทึกโน้ตเพลงใส่สมุดให้คุณครูด้วย โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะคะ อ่ะ อันนี้คุณครูขอลบนะ นักเรียนคะ เรามาทวนสัญลักษณ์โน้ตดนตรีที่เราเรียนไปโน้ตไทย โน้ตไทยนักเรียนจำได้ไหม สัญลักษณ์ง่ายมากๆเลย อ่า เพลงไทย ตัวโน้ตจะมีทั้งหมดเจ็ดเสียงมีเสียงอะไรบ้าง ใครจำได้พูดเลยนะคะ เสียงอะไรบ้าง เสียงแรก โด เร มี ฟา ซอน ลา ทีนะคะ จากนั้นนักเรียนอย่าสับสนนะ อย่าสับสนระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเรนะคะ ส่วนตัวนี้คือลา ห้ามสับสนนะคะ ห้ามสับสนนะคะ อ่ะ ต่อไป วิธีการอ่านโน้ตของเพลงไทย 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 จำโน้ตได้แล้ว ทีนี้มาดูวิธีอ่าน คุณครูเคยสอนเบื้องต้นไปแล้วหน่อย แต่คุณครูคิดว่าน่าจะลืม อ่ะ นักเรียนดูนะคะ เบื้องต้น ถ้าใครยังอ่านไม่เป็นเลย ให้นักเรียนติ๊กทีละตัว เอ่อ เห็นปากกาคุณครูไหมเอ่ย เอาใหม่นะ เอาใหม่ เดี๋ยวคุณครูจะเอาให้มันเห็นชัดๆ อ่ะ เป็นสีแดงแล้วกัน อ่ะ จิ้มทีละตัวแล้วอ่าน ซอน ลา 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 โด อ้าว ตัวนี้ ลืมบอก ลืมบอก โด แต่มีจุดข้างบนก็คือโดเสียง สูง ถ้าโดมีจุดข้างล่างก็คือโดเสียงต่ำ โดนี้ โดนี้ กับโดนี้ ต่างกันไหมคะ ต่างกันไหม ต่างกันไหม ลืมหรือยัง ต่างนะคะ โดนี้คือโด โด อันนี้คือ โด อันนี้คือ โด เสียงต่างกันนะ เสียงต่างกันนะ ดูสัญลักษณ์ดีๆ เอาใหม่ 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 เอาใหม่นะคะ อ่ะ ดู ถ้าใครยังอ่านไม่เป็นเลยให้จิ้มทีละตัว ซอน ลา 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 ถ้ามีขีดเป็นว่างนะคะ ต่อไป โด ลา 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 ซอน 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 ลา ซอน มี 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 ต่อไปบรรทัดล่างนะคะ ลา ซอน มี ซอน มี เล โด ซอน โด โด เร มี ซอน ลา ซอน มี เล โด ง่ายไหม ง่ายไหม วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกเพลงหนึ่ง เวลา เอ่อ อ่านโน้ตอะค่ะ มันจะมีอยู่สาม step เดี๋ยวคุณครูจะบอกก่อน วันนี้เราเอา step ง่ายๆก่อน step basic basic มีอยู่สาม step ก็คืออย่างแรก อย่างที่หนึ่งนะคะ มีโน้ตสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ จิ้มมันไปทุกตัวเลย แล้วถ้ามีโน้ตเราก็อ่าน อย่างที่สอง จิ้มตัวที่สอง กับตัวที่สี่ เป็นยังไง อ่ะ เรามาดูแบบที่สองนะ แบบที่สองนะ อันนี้เราเอาแบบที่สองนะ จิ้มตัวที่สองกับตัวที่สี่ ซอน ลา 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 โด ลา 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 ซอน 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 ลา ซอน มี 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 เห็นไหม เห็นไหม เริ่มยากขึ้น เริ่มยากขึ้น แบบที่สาม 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 เอา แบบที่สามนะคะ แบบที่สามจะยากขึ้นไปเลย แบบที่สามก็คือ จิ้มตัวสุดท้ายไปเลย แบบนี้ก็คือสำหรับคนที่มองโน้ตเป็นและอ่านโน้ตออก แต่ถ้าเรายังไม่เป็นเราใช้แบบที่หนึ่งไปก่อน แต่อันนี้แบบที่สามสำหรับคนที่อ่านโน้ตเป็นอ่านโน้ตออกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแบบที่สามนะคะ แบบที่สามเป็นยังไง ซอนลาลาลา โดลาลาลา ซอนซอนซอนลาซอน มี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  ลาซอนมีซอนมีเลโด ซอนโดโดเรมี ซอนลาซอนมี เล โด เห็นไหม เห็นไหม ยากไหม ยากไหม ยากไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านเพื่อที่ว่าถ้าเราเจอกันคุณครูจะให้นักเรียนเข้าเครื่อง เข้าเครื่องก็คือคุณครูจะให้นักเรียนเริ่มฝึกเล่นเครื่องดนตรี เริ่มจับ แต่ตอนเนี้ยขั้นตอนแรกที่เราจะได้จับเครื่องดนตรีได้เราก็คือเราจะต้องท่องโน้ตออกก่อน ท่องโน้ตให้เป็น ทีนี้เราจะมาฝึกท่องพร้อมกันนะคะ ใครที่ท่องไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวถ้าเจอคุณครู คุณครูจะสอนท่องอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้เป็นการฝึกเบื้องต้น ใครไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันช่วงเรียนออนไซต์ หรือว่าเจอกันช่วงเปิดเทอม ต่อไปเราก็จะได้เจอกันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็มาท่องตัวต่อตัวกันได้อะ ทีนี้ไปฝึกก่อนนะคะ ท่อนแรกนะคะ ท่อนแรกนะ คุณครูขออนุญาตให้เป็นแบบที่สองดีกว่าเนาะ เพราะว่าแบบแรกมันง่ายไป แบบที่สอง แบบที่สองก็คือ จิ้มตัวที่สองกับตัวที่สี่ เอาปานกลาง ปานกลาง ส่วนใครที่ไม่ได้แบบที่สองนักเรียนจิ้ม จิ้มทุกตัวไปเลยก็ได้นะคะ เอาแบบที่หนึ่งไปเลยก็ได้ แต่ทีนี้คุณครูขอเป็นแบบ แบบที่สองนะ แบบที่สองนะ อ่ะ มาท่องพร้อมกันนะคะ ซอนลาลาลา โดลาลาลา ซอนซอนซอนลาซอน มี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  ลาซอนมีซอนมีเลโด ซอนโด โดเรมี ซอนลาซอนมี เล โด อ่ะ หลังจากที่เราท่องรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนขึ้นมาท่องอีกรอบหนึ่ง หมายความว่าท่อนหนึ่งเราจะท่องสองรอบ นักเรียนคะ เอ่อ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขอแค่ท่อนแรกอย่างเดียวเนาะ ท่อนสองยังไม่ต้องเอานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยากเกินไปสำหรับคนที่ไม่ได้เลย เราเอาแค่ท่อนแรกอย่างเดียวนะคะ เอาแค่ท่อนแรกอย่างเดียวก่อน ก็คือ หนึ่งท่อนท่องสองรอบ เรามาท่องพร้อมกันใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ สองรอบนะ สองรอบนะ ทีนี้คุณครูขอเป็นจิ้มทีละตัวดีกว่า คุณครูกลัวเพื่อนไม่ได้เนาะ จิ้มทีละตัวนะคะ ซอนลาลาลา โดลาลาลา ซอนซอนซอนลาซอน มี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  ลาซอนมีซอนมีเลโด ซอนโด โดเรมี ซอนลาซอนมี เล โดอีกรอบหนึ่งนะ ซอนลาลาลา โดลาลาลา ซอนซอนซอนลาซอน มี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  ลาซอนมีซอนมีเลโด ซอนโด โดเรมี ซอนลาซอนมี เล โด โอเคนะ โอเคนะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกท่องของตัวเองนะคะ ถ้าใครเก่งแล้วนะคะ เราใช้แบบที่สาม สเต็ปที่สามได้เลย ก็คือสเต็ปที่สาม จิ้มแค่ตัวท้าย ลองนะ ลองนะ ถ้าใครได้แล้วนะ จิ้มแค่ตัวท้ายนะ ซอนลาลาลา โดลาลาลา ลองไปฝึกดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับท่อนที่สอง สวัสดีค่ะ